สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินตำกล้วยดึกๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
กล้วยยังบ่
อยู่เมืองนอกเมืองนากะได้กินอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยตำกล้วย ถ้าเป็นนั่นอยู่บ้านเฮาอยู่เมืองไทยมันก็บ่แม่นอาหารรสเลิศดอกพี่น้องนะภาษาตำกล้วยเพิ่นสิว่าเนาะ แต่ว่ามาอยู่เมืองนอกนี่พี่น้องเอ้ยมันบ่ได้หากินง่ายๆเด้ตำกล้วยตำเกยก็ได้ ต้นโคงต้นคาก็บ่มีได้มีแต่หัวคาลำคาก็บ่มี แต่ว่ามื้อนี้สาวกาฬสินธุ์ไปเจอกล้วยมาพี่น้อง กล้วยดิบหน่วยบางใหญ่ยาวๆก็เลยเอามาลองตำเบิ่งพี่น้องว่ามันสิแซ่บบ่
ตำกล้วยพี่น้องตำกล้วย ถ้ากินตำกล้วยตำใส่
มาเด้อพี่น้องเด้อมาซิมนำกัน ก็จะว่าอันกล้วยดิบเนี่ยมันกินแก้กรดไหลย้อนได้สาวกาฬสินธุ์ก็บ่ฮู้คือกันเนาะแต่ว่าก็เอามาลองเบิ่ง เพราะว่าเขาจะว่ามันต้องเอากล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้ากินดิบแก้กรดไหลย้อนเพิ่นว่าเนาะ แต่ว่าสาวกาฬสินธุ์อยู่นี่มันก็หายากกล้วยน้ำว้าดิบแต่ว่าคันสิไปหาอีหลีมันก็มีอยู่ดอกหั้งบ่ได้ไปเสาะหานะบ่ได้ไปซอกหาแต่ว่ามื้อนี้ไปร้านตุรกีมา ก็เลยเห็นก็เลยลองซื้อมาพี่น้องมากินเบิ่งก็ สิทดลองเบิ่งมันสิดีขึ้นบ่เพราะว่าสาวกาฬสินธุ์เป็นกรดไหลย้อนพี่น้อง ชอบอาหารบ่ย่อยเป็นกรดในกระเพาะหลาย ก็เลยสิเอากล้วยมาตำกินลองเบิ่งมันสิซอยได้บ่มันสิแก้ได้บ่คือเขาเจ้าว่าบ่ <laughs> มันบ่มีแต่ว่าสาวกาฬสินธุ์คิดว่ามันสิได้อยู่เด้พี่น้องเพราะว่า มันก็กล้วยดิบคือกันแหมมันก็ขึ้นชื่อว่าตระกูลกล้วยคือกันแหมกล้วยดิบแหม แต่ว่าเขาเจ้าว่ามันต้องกล้วยน้ำว้าเพิ่นว่า มันบ่มีเนาะกล้วยน้ำว้ามันหาบ่พ้อมันหาซอกบ่พ้อได้ไปเจอแตะกล้วยอันนี้มา ก็เลยลองเอากล้วยอันนี้มาตำเบิ่งพี่น้องมากินเบิ่งว่ามันสิแก้ได้บ่ เป็นมักกรดไหลย้อนเป็นมักอัน จุกลำคอนี่แหมพี่น้อง พอดีได้ไปเข้าไปเบิ่งในคลิปก็จะว่ากล้วยดิบกล้วยน้ำว้ามันแก้กรดไหลย้อนได้ว่าซั่นสาวกาฬสินธุ์บ่มีก็เลยเอากล้วยนี่มาพี่น้อง บ่มีแนวตำใส่ก็บ่มีลำคาก็สิเอาหัวชิงไข่พี่น้องเอาหัวชิงไข่ฝานใส่ แล้วก็สิตำคือจั่งเฮาตำกล้วยบ้านเฮานี่ล่ะคือจั่งเขาเจ้าหาบขายอัน เดึกๆแถวๆอันหน้าๆแหมแถวหน้าๆแถวสุขุมวิทแหม เขาเจ้าหาบอันเป็นกระเซ้าแหมตำกล้วยแล้วก็ตำบักหุ่งตำขนมจีนเดึกๆกันแหมแล้วก็อัน ข้าวยำบ่แหนมยำนั่นแหมพี่น้อง <laughs> สาวกาฬสินธุ์ก็เลยคิดอยาก ก็เลยสิมาลองตำเบิ่งมันสิแซ่บบ่ มาเด้อพี่น้องเด้อตามมาเบิ่งนำกัน สาวกาฬสินธุ์ตำกล้วยเดึกดื่นเที่ยงคืนปานใดก็มาตำเด้อพี่น้อง ตอนนี้กำลังซอยปอกๆอยู่นี่4 ทุ่ม 5 ทุ่มประเทศของประเทศสวิตเซอร์แลนด์พี่น้อง แต่ว่ามันอยาก สาวกาฬสินธุ์นี่บ่เลือกเวลาดอกพี่น้องว่าแต่อยากยามใดตำกินยามนั้นพี่น้องเอาตำแล้วแล้วก็มาซิมพี่น้องมา
กล้วยตำกล้วย
แซ่บพี่น้องแต่ว่าหั้งสิเปรี้ยวจักหน่อยใส่บักนาว บ่มีบักขามใส่บักนาวผักแก้มก็บ่มีมีแต่ผัก <laughs> มีแต่ผักซี่หอมหน่อยหนึ่งพี่น้องมันเดึกแล้วไปหาบ่ได้บ่มีผักกินกับ แต่ว่าตำกล้วยนี่เขาจะกินกับผักหยังคือพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์ก็ลืม ว่าแนวแก้มกับตำกล้วยเขาใส่หยัง แซ่บอยู่พี่น้องกินแล้วก็น้ำลายแตกอยู่ มาเด้อพี่น้องเด้อ จวดจาดนำกัน ตำกล้วยแซ่บๆดึกๆ เห็นแล้วก็น้ำลายเหี่ยน้ำลายไหลพี่น้อง มักกิน แต่ว่าก็แซ่บอยู่พี่น้อง ตำออกมาแล้วรสชาติคือกันแล้วก็เขาเจ้าตำขาย ได้ปลาแดกแซ่บมาใส่ปลาแดก เนี่ย ตำจ๊อกๆๆ เอา ใส่ผิดหม่องตัวซั่นน่ะ เอามาพี่น้อง ตำแล้วแล้วมาซิมนำกัน มันสิแซ่บบ่ จวดจาดฟาดบึ้มบัดนี้ มาเด้อ มาเด้อ แล้วแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ตำกล้วยบัดมา มา มาแซ่บนำกัน จวดๆ พี่น้อง สาวกาฬสินธุ์พาแซ่บตำกล้วยเดิกๆ <laughs> มันบ่มีกล้วยก็เอากล้วยมาดัดแปลง เอากล้วยนี่ล่ะ กล้วยบ้านเพิ่นนี่ล่ะ เขาเอิ้นกล้วยอิหยังดอก กล้วยทางประเทศผิวดำพุ้นล่ะ อ่ะ พี่น้อง ตำแล้วรสหน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้ล่ะ
มาเด้อพี่น้อง
เอามาพี่น้อง แซ่บๆๆ
แซ่บ
แซ่บๆ นำกัน ยังบุ ตำไปครึ่งหนึ่ง หน่วยบักใหญ่ยาวขนาด <laughs> เป็นกล้วยดิบ พุ้นละ กล้วยมาทางพวกผิวดำพุ้นละ ทางแอฟริกา ค่อยบอกง่าย ผักกับก็บ่มี มีแต่อัน น้ำไปเนี่ย มีแต่ผักชีหอม มันเดิกละ 2 ทุ่มครึ่ง <laughs> 2 ทุ่มครึ่งพี่น้อง มา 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 แซ่บนำกันจวดจัด ว้าย คิดอยากไหม ซื้อมากระโดดหลายมื้อแล้ว บ่ได้ตำจักเทื่อ จะมันกล้วยยังมึง มันกล้วยบ้านเฮาเหรอ